สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Front Mission นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับที่เป็นเกมโด่งดังของค่าย Square Enix นะครับณตอนนี้ก็พัฒนาลงในเวอร์ชั่นมือถือกันแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมกันในส่วนของตัว Front Mission ในเวอร์ชัน mobile จะเป็นยังไงกันบ้างครับ มาแล้วท่านผู้ชมครับณตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้นะครับมันเข้าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าใช้ WeChat ในการล็อกอินนะครับแล้วต้องกรอกในส่วนของตัวชื่อแล้วก็ในส่วนของตัวเลขจีนด้วยนั่นเองนะครับเข้าค่อนข้างยากนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในเกมกันครับผมใครที่ชื่นชอบหุ่นยนต์นะ นี่ก็คือใครที่เคยเล่นในส่วนของตัว Front Mission นะครับของค่าย Square Enix นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเวอร์ชันมือถือนะครับว่าเขาพัฒนาเป็นยังไงบ้างนะตัวเกมมีแค่เวอร์ชันภาษาจีนอย่างเดียวท่านผู้ชม นะไม่มีเวอร์ชันภาษาอื่นนะครับเดี๋ยวลองเล่นกันไปพร้อมๆกันเลยนะไหนๆก็อ่านไม่ออกแล้วนะครับนะ ในส่วนของรอบที่1นะ นี่ครับ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center มี 2 ตัวละครลืมไป นี่ โจมตีเราไม่ได้สิเราโจมตีระยะไกลไง ทีนี้นะครับ turn เขา ก็คือตัวไหนถ้ามันโจมตีระยะไกลได้ครับมันก็จะโจมตีได้เลยนะ เมื่อก่อนเกมในคอนโซลแนวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับที่เป็น tactic แบบนี้นะก็คือบุกเข้าไปนะแต่ตอนนี้ตัว cutscene ของเกมในเวอร์ชันมือถือทำได้ดีมากนะ ดูดิ คือเป็นคอนโซลที่ไม่ใช่เป็นตัว cutscene ที่แบบพลาดไม่ได้เลยนะแต่ละฉากออกมาค่อนข้างเท่ท่านผู้ชม ดูดิ ถึงจะไม่ได้บังคับเองนะแต่ดูแบบอลังการนะครับท่านผู้ชม ลูกพี่อย่างเท่ เรียบร้อยไปไอ้ลุมแล้วไงอ่ะเอาไม่ลงครับเอาไม่ลง
我是北路
มา ทีนี้ตาเราบ้างนะครับ
强势队形，但是
นี่มาทางนี้ โจมตีไป คือมันจะมีเหมือนคล้ายๆ skill อ่ะ นี่แบบนี้เลยเรียบร้อยไปทั้งแผงครับ
不止落实
ไงเราไปรุ่น
是出风
เรียบร้อยไปนะ
需要我
อ่ะ
凯，我听过关于你的传闻。
อันนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นะมันจะเป็นการพูดคุยกันนะครับไอเกมแนวนี้ส่วนใหญ่ก็จะติดการพูดคุยในเรื่องค่อนข้างเยอะเลยเรียกแบบนี้ดีกว่า นะครับ เอามาลุมกันอีกแล้วนะครับไอตัวหลักเมื่อกี้ก็ไปละ ของแรงเข้าไปละอ่ะอันไหนข้ามได้ข้ามครับมาครับมาต่อกันนะ
终于赶上了。
สกิปเลย
对不住了。
นี่ครับได้เล่นกันต่อแล้วนะครับทีนี้เราจะได้เดินแล้วนะ รอบที่1นะครับ
就先试试这把新的。
ลองเดิน มันจะเดินเป็นช่องนะครับแล้วก็อาวุธแต่ละชนิดนะครับมันจะโจมตีที่แบบแตกต่างกันนะตรงนี้อธิบายได้ค่อนข้างชัดเจนกว่านะอย่างเช่นตัวนี้นะครับรัศมีโจมตีอยู่แค่นี้นะครับช่องแดงๆนะอันนี้ก็แค่นี้นะครับ เราเดินมา ปุ๊บ ก็โจมตีไป เดินได้อีกทีหนึ่งนะครับจัดไปให้เดิน2ทีเลยเหรอ <laughs> ปกติเขาให้เดินแค่ทีเดียวนะ แลกกันหน่อย
偷袭是。
แต่กราฟิก cutscene นี่สวยจริงๆอันนี้ชอบส่วนตัวเลยนะปกติก็ไม่ค่อยชอบพวกไอแนวหุ่นยนต์เท่าไหร่นะ กับพวกกันดั้มอะไรแบบนี้ผมไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นนะครับอนิเมะก็ไม่เคยดูนะครับ
什么？哦，你。
มา โดนเข้าไป รอบที่2ครับ เอาอันนี้แล้วกันนะครับอยู่ใกล้ๆ ขอสักโบกสักโบกอัดแบบเน้นๆนะครับ แบบเน้นๆทีนี้รอบของเขาบ้าง นี่ทั้งโบกเอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อย นี่ ลองโจมตีตัวนี้บ้างนะครับจัดไปดิ นี่ ก็ยังไม่เป็นไรอีกเนาะ พี่จะแข็งแกร่งเกินไปแล้วนะครับ เขาจะหนีแล้วนะถ้าแบบเนี้ย หนีไหม เรียบร้อย
这里
อันนี้จะเป็นระบบการอัปเกรดในส่วนของตัวหุ่นยนต์นะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับที่เราสามารถใส่ในส่วนของตัวนี่ครับที่ดูดีขึ้น ได้นะเอาเฮ้ย ยังเปลี่ยนไม่หมดเลยแล้วกดออกโอ้
谢了，格兰特，
my god
任务结束了，现在。
ยังเปลี่ยนไม่หมดเลยเรากดออกเฉย นี่ครับ ตอนนี้เรา ได้ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสู้กันดูนะน่าจะได้ยาวกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะ
格兰特，汇报情况。
ตอนเล่นจริงๆนะครับ มา สู้กันหน่อย นี่ครับ นี่โอ้ยโดนไป
我们
แล้ว
前面
ทีนี้เราจะได้เล่นแล้วนะครับ
连反抗。
เสียดายเมื่อกี้เรายังประกอบไม่ครบเลยท่านผู้ชม
受伤及时找我，
อ่ะซ่อมไปก่อนซ่อมไปก่อน
谢了，格兰特。
เราเป็น support เหรอเราเป็น engineer ใช่ไหม
接着攻击狙击手。
นี่
瞄准狙击手的手。
อ่ะโจมตีไปครับ อืม
教科书级的成功闪，
หลบได้
命中率下降。
โอ้ยโดนนะครับ
教科书级的成功闪避。
เรียบร้อยโดนสวน มาครับ นี่ คือชอบภาพของเกมนี้นะทำดูดีมาก นี่โอ้โห โดนอีกแล้ว
打他的持械手。
โอ้โหระยะประชิดขนาดนี้นะครับเดี๋ยวตัวนี้ สอยเลยสอยเลย อ่ะ จัดไปเอาแบบเน้นๆไปเลย เน้นๆไปเลย เน้นๆไปเลยลูกพี่ เน้นๆไปเลยเรียบร้อยจัดไปหนึ่งครับผม ใกล้ๆมันเลือก skill อะไรไม่ได้อยู่แล้วตัวนี้ไม่มีอะไร ตัวลงหุ่นของเรานะเป็นหน้า main menu นั่นเองผู้ชมครับ
未经主网。
เราสามารถปรับแต่งพวกหุ่นต่างๆเพิ่มเติมได้นะแล้วก็มีกาชานะครับ
我舍不得采用一些招
เรามากาชากันสักหน่อย เรา skip เลยนะครับจะเป็นตัวละครระดับ B นะ กาชาเพิ่มเติมไม่ได้หรือว่านี่ครับ10 ครั้งไม่ได้นะ ไม่ได้แล้วนะครับนี่อันนี้จะเป็นเมนูทั้งหมดนะครับที่เป็น
队伍美壮大。
ตัวหน้าล็อบบี้ของตัวเกมนะ เราเข้ามาตรงการปรับแต่งหุ่นนะครับเดี๋ยวเราเลือกสักตัวหนึ่งที่เราอยากจะปรับแต่งนะ สมมติว่าตัวนี้นะครับ เนี่ยมันสามารถปรับแต่งในส่วนของตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับคือมันสามารถอัปเกรด ความสามารถของตัวละครเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะตัวละครก็จะดูโหดขึ้นนะ แต่แล้วก็ status ที่เพิ่มมามันจะมีข้อดีข้อเสียนะครับที่เพิ่มขึ้น อะไรแบบนี้นะอันนี้ใช้แต่ของสีม่วงนะตัวนี้เราก็สามารถปรับแต่งได้เช่นกันมีของหรือเปล่าไม่มีนะ น่าจะมีแค่ตัวที่ผมใช้อยู่เมื่อกี้แหละ นี้ก็มีนะเนี่ยขอปรับแต่อันเนี้ย ตัวนี้เราใช้อยู่นะครับ มีแต่ปรับอันนี้ เนี่ยเรามาใช้ของอีกตัวนึงก็ได้นะ เนี่ยอันไหนดี แต่ถ้ามันลดมากๆพวกเกาะหรืออะไรแบบนี้ลดมากๆก็ไม่จำเป็นต้องไปปรับมันนะถ้ามันดีอยู่แล้วนะครับในช่วงแรกนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นกาเชียไม่ใช่ดิ character ตัวละครนะครับ นี่ตัวละครที่ไอ้พวกขี่หุ่นนั่นแหละไอ้ตัวขี่หุ่นนั่นแหละ ยังไม่ปลดล็อกหรือพัฒนาตัวละครเพิ่มเติมนะครับน่าจะมีพัฒนาตัวละครเพิ่มเติมอัปเกรดในส่วนของตัว เหมือนความสามารถพิเศษของตัวละครนั้นๆนะครับมันอ่านไม่ออกนะขี้เกียจแปลด้วย ระบบน่าจะค่อนข้างลึกประมาณหนึ่งนะโหมดก็ยังปลดล็อกไม่หมดนะครับ อันนี้กาชานะแล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดที่เราเข้าไปเล่นเลยนะครับเรากดแล้วก็เราจะไปลุยต่อใน chapter นะครับอย่างเช่น
需要休息和准备了吗？
chapter 1-1 chapter 1-2 หรืออะไรแบบนี้นะครับที่เขาให้เราเข้าไปเล่น
新的任务地点已确认。
เนาะหลักๆก็จะประมาณนี้ ที่เหลืออื่นๆก็จะเป็นเมนูรับของนะครับเนี่ยก็มีของแจกมาด้วยนะ เนี่ยมีของแจก นี่ แล้วก็กิจกรรมพวก login รายวันนะครับเนี่ยแจกตัวละครดับเอสด้วยนะ login แค่3วันเองเฮ้ยแจกของหนักดีว่ะเพราะเกมไม่เปิดไทยนี่เนาะ <laughs> แจกของโคตรดีอ่ะ ใครสนใจอยากเข้ามาลองก็ลองได้นะครับแต่เกมมันเข้าค่อนข้างยากหน่อยนะใช้ WeChat แล้วก็ใช้ในส่วนของตัวชื่อจีนหรืออะไรแบบนี้ในการเข้าเล่นนั่นเองนะครับสำหรับเกมจีนเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็มาพรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ